Yak dai pek pa sum yi yi jung.
งั้นพี่ขอแนะนำร้าน Crystal Shop เลยนะครับน้องชอมีบริการรับกดเพชร All Star สุดคุ้มนะครับมีกดผลและกด game pass ใน Blox Fruits และยังมี ID pass นะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับน้องชอ
Mi ran term Robux raka tuk tuk may.
มีครับผมน้องชายร้าน Dogbux Shop เลยนะครับผมรับกดระบบ ID pass นะครับ Robux นะครับเพียงแค่3ขั้นตอนเลยนะครับน้องชายขั้นตอนทั้งหมดอยู่ในเพจเลย
Yak dai pon tavon raka tauk tauk jung.
งั้นพี่ขอแนะนำร้าน Choco Store เลยนะครับผมน้องชายบริการกดผลและ game pass ใน map Bloxfruits นะครับยังมีเติม Robux และกดเพชรใน map All Star ด้วยนะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
Yak dai con chui pan wave chung.
งั้นผมขอแนะนำร้าน Heart King Shop เลยนะครับผมบริการรับผ่านด่าน map All Star นะครับและยังมีรับฟาร์มชินโดยังฟาร์ม mastery และรับฟาร์มผลตื่นใน map Blox Fruits ด้วยนะครับลิงก์ใต้คลิปโอเคเลยนะครับผมทุกท่านนี้ครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมอยู่กับผมเช่นเคยเลยนะครับผมทุกคนนะครับบักบิ๊กโนหนึ่งแห่งวงการแล้วบลักนะครับผมอ๋อไม่ไหวเลยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาทำการ spoil ของผลด้ายนั่นเองนะครับผลที่คนกำลังรอคอยกันนะครับผมทุกคนสำหรับ update13 นี่เลยเนาะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนผลด้ายขายหรือเปล่า ขายผมจะได้ซื้อเลยยิ่งไม่มีอยู่ด้วยตอนนี้ <laughs> Robux ก็ไม่พอซื้อ ผลด้ายไม่ขายเท่าไหร่วะ 1,800ฮะ ไม่หรอโอ้โห Robux ไม่พอนี่หว่า <laughs> โอเคทุกคนโอเค ก็นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับมาทำการ spoil เลยนะครับผมก็ถ้าท่านผู้ชมอยากดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเลยวะก็ท่านผู้ชมอยากดูนะครับว่าจะ spoil skill อะไรยังไงเป็นยังไงเนี่ยสำหรับผลด้ายตื่นนะครับก็กดไลค์เป็นกำลังใจกันก่อนเลยนะครับผมถ้าเกิดพร้อมกันแล้วนะครับก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม let's go โอเคนะครับผมทุกท่านทุกคนนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเรามาได้อยู่เรามาได้เลยวะเราได้มาอยู่ในหน้า Discord กันแล้วนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวผมขอบอกกันเลยนะครับทุกคนใครยังที่ไม่ใครยังที่แล้วเอาไปมาก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้า Discord นี้นะครับอย่าลืมมาเข้า Discord กันด้วยนะครับผมทุกคนนะครับก็เวลาแจ้งเตือนคลิปอะไรเนี่ยก็เหมือนคลิปนี้นะครับจะแจ้งเตือนที่ใช่ช่องนี้เลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าไม่พลาดคลิปใหม่ๆแน่นอนเม้นหนึ่งอ่ะต้องมาแล้วโอเคเดี๋ยวเรานอกเรื่องมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตผมขออนุญาตเข้า Bloxfruit เลยดีกว่านะครับผม Discord Bloxfruit นะครับทุกคนตอนนี้นะครับขอพี่เบ๊ของเรานะครับได้ทำการปล่อย Sneak Peek ตัวใหม่มานะครับผมทุกคน ช่อง Sneak Peek นะครับหลังจากที่ปล่อยตัวที่แล้วมานะครับผม Dropping Net Update นะครับผลด้ายเนี่ยนะครับทุกคน เนี่ยนะครับหลังจากที่ปล่อย Sneak Peek ตัวเนี้ยมานะครับมาในคราวที่แล้วเนาะก็ตอนนี้นะครับผมตัวจริงได้ออกมาแล้วนะครับผมนี่เลยนะครับ String Awake Sneak Peek อะไรวะ Live in 15 minutes นะครับผมทุกคนนี่นะครับนี่เป็นช่องเจ้าของช่องเลยนะครับผมขออนุญาตกดลิงก์แล้วเข้าไปดูกันดีกว่านะครับผมโอเคมาทุกคนทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมทุกคนก็ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในช่องของ my game43 หรือว่าเจ้าของเกมของเรานั่นเองนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขานะครับแอดหรือว่าแอดเขาเนี่ยจะทำการมา spoil แทนเองเลยเนาะสุดจริง มาดูกันเลยดีกว่านะครับผมเย้ตัดต่อโคตรเท่ อยากตัดต่อเป็นว่ะเนี่ยนะครับทุกคนนี่นะครับเขาบอกว่า skill หนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมเปิดจอเต็มให้ท่านผู้ชมดูนะ โอเค ไม่ต้องจอเต็มดีกว่าหรือว่าจอเต็มดีวะ ไหนๆก็ไหนๆจอเต็มดีกว่า จอเต็มดีกว่าก็เนี่ยนะครับทุกคน พี่แอดเขานะครับบอกว่า skill หนึ่งนะครับเมื่อกี้คืออะไรนะ Eternal White นะครับผมนี่มันจะมาประมาณได้อะไรอย่างงี้แป๊บหนึ่งขออนุญาตปรับภาพก่อนนะครับทุกคน วันนี้คือติดติดขัดขัดเยอะมากนะครับ ภาพอย่างดี เนี่ยนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ Eternal นะครับผม Eternal White นี่ โคตรเอาเรื่องนะครับน้อง สุดจัดเลยว่ะทุกคน เฮ้ย แรงจริง เนี่ยนะครับสำหรับอันแรกนะครับผมมันชื่อ skill ชื่ออะไรนะเนี่ย Thermal นะครับอะไรอะ Resurrection หรือเปล่าใช่ไหม Resurrection นะครับผมอันแรกนะครับ เฮ้ย อันนี้นะครับเป็นผลได้แน่นอนนะเป็นผลได้ตื่นแน่นอนนะครับผมนี่เลย เฮ้ยตกใจนึกว่าอะไรตกใจนึกว่าอะไร อัพเน็ตนะครับผมนี่ skill ที่2นะครับคือ Thermal ฮะอ้าวเมื่อกี้คืออะไรวะ What the fuck อะไรครับนี่อ่ะ อ๋อ skill ที่หนึ่งคือ Eternal White skill อ๋อมาเริ่มจากข้างล่าง Eternal White นะครับผมนี่นะครับ Eternal White นะครับ skill แรกที่พี่เขาทำมานะครับผมมันจะมี Eternal White มี Thermal Resurrection นะครับอะไรอ่านว่าอะไรอะ Sig Sing เหรอใช่ไหม Sig Prison นะครับแล้วก็มีอะไรอะ Heavily นะครับผมPunishment เหรออ่านยากจังวะเฮ้ย แต่ละอย่าง นี่นะครับ skill ที่2นะครับผมทุกคน Thermal Resurrection เฮ้ย อ๋ออันนี้ที่เขาตัดต่อใส่เอฟเฟกต์เฮ้ยสวยจริงนี่นะครับทุกคน ผมจะอธิบายว่าไงดี มันไม่ใช่ดาบนะครับผมมันไม่ใช่ดาบนะ มันความจริงคือผลได้เนี่ยนะครับมันไม่มีดาบนะครับทุกคนแบบประมาณไอ้จะพูดไงวะคือจะประมาณว่าแบบปล่อยได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ นี่อ๋อใช้ได้จริงด้วยนะครับนี่นะครับเป็นเส้นเลยนะครับผมตรงนี้เป็นเส้นเลย เฮ้ย เอาว่า น่านะครับทุกคนเหมือนเป็นแส้ได้นะครับอันนี้คืออะไร God Highway นะครับผม เดี๋ยวนะ ผลนั่นเลยผลสั่นสะเทือนนะเปล่าผลสั่นสะเทือนนะเปล่าอ๋ออันนี้คือบินนะครับ skill บินนะครับทุกคน God Highway นึกว่า skill อะไรนะครับผม God Highway นี่คือ skill บินนี่นะครับผมจะมีเส้นด้ายออกมาตามอะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้น่าจะครบทุก skill แล้วหรือเปล่า โหตัดต่อโคตรดีเลยนะครับทุกคน ตัดต่อดีจริงนะครับผม ต้องฝึกตัดต่ออย่างนี้แหละเดี๋ยวผมจะทำให้ท่านผู้ชมดูละกัน โอเคนะครับก็สำหรับใครที่รอนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องผมไว้เลยนะครับหากมี sneak peek อะไรใหม่ข้อมูลใหม่ๆนะครับผมจะพาทำคลิปพาทำอะไรวะจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องมืดมืดตึ๊บเลยผมก็ต้องขอตัวลาแล้วนะครับทุกคน sneak peek ก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับผมถ้าเกิดผลได้เลยขายก็เดี๋ยวผมจะมาทำการซื้อแล้วก็ไปทำผลตื่นให้นะครับถ้าเกิดอัปเดตมาแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลากันแล้วนะครับผมอย่าอะไรวะลิพันก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์และอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาแล้วนะครับผมบ๊ายบายนะครับผมทุกคนเจอกันนะครับ see ya นะครับผม